เรื่องนักธุรกิจกับนักธุรกาก รุ่นพี่คนหนึ่งไปซื้อแฟรนไชส์กาแฟอเมซอนมา เห็นว่าลงไปแถวแถวสามล้าน ผมถามเขาว่า สามล้านเมื่อไหร่จะได้คืนพี่ เขาตอบสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า ในทุกธุรกิจมันมีจุดคุ้มทุนอยู่แล้ว ไม่ได้มองว่าเมื่อไหร่จะได้คืน แต่มองเรื่องความยั่งยืนมากกว่า พอตกบ่าย ผมก็ไปเจอคนรู้จัก นั่งคุยกันแป๊บหนึ่ง เห็นว่าสองคนนี้เขารู้จักกัน จึงเล่าให้เขาฟังว่า พี่แกเขาไปซื้อแฟรนไชส์กาแฟอเมซอนมาสามล้านครับพี่ คนที่ผมคุยด้วยพูดขึ้นมาคำแรกเลยว่า มันบ้าปะวะ ลงทุนสามล้านมานั่งขายกาแฟแก้วละ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท มันต้องขายกี่แก้วถึงจะได้ทุนคืน เป็นกูอะไปทำอย่างอื่นดีกว่า มันก็ทำให้ผมรู้ว่าทำไมชีวิตสองคนนี้จึงแตกต่างกัน คนแรกร่ำรวยมีเงินซื้ออเมซอนได้ อีกคนเปิดท้ายขายรองเท้ามือสองไปวันๆ เรื่องที่สอง เจอคนนึงรู้จักกัน ขายชานมไข่มุก เขาบอกว่า ตั้งแต่เข้าแกร็บ เข้าแพนด้ามานะ ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเลยนะ จากเมื่อก่อนนะ วันหนึ่งขายได้ สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวนี้นะ ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็น สามพันสามร้อย ถึง สามพันแปดร้อย เลยนะ ส่วนอีกคนนึงก็รู้จักกัน บนขายของไม่ดี เขาก็ขายชานมไข่มุกเหมือนกัน ผมก็เลยแนะนำเรื่องของคนแรกไปว่า พี่ลองไปเข้าแก๊ปเข้าแพนด้าดูไหม ยอดขายเพิ่มขึ้นนะ เขาว่าขายดีนะ ไม่ลองไปสมัครดูละพี่ คำตอบที่ได้ก็คือ ไม่เอาหรอกแม่งเอาเปรียบ แม่งหัก สามสิบสามถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียดายเงินว่ะ เรื่องอะไรจะต้องเสียให้มันวะ ได้ยินเช่นนั้น ผมก็ไม่พูดต่อละ เสียเวลา ผมขับรถมาก็คิดนี่แหละมั้ง ความแตกต่างระหว่างนักธุรกิจกับนักธุรกาก คนหนึ่งเลือกลงทุนแลกกับความยั่งยืน อีกคนหนึ่งบอกลงขนาดนี้เมื่อไหร่จะได้คืน คนหนึ่งเปิดรับโอกาสทุกช่องทาง อีกคนหนึ่งปิดโอกาสตัวเอง ผมขับรถไปก็คิดไปว่า ถ้าเขาอยากได้ทุนคืนเร็วๆ เขาก็คงต้องไปเปิดร้านลูกชิ้นทอดแล้วหรอมั้ง เดือนนึงก็คงได้คืนแล้วล่ะ คงไม่ต้องไปลงทุนทีละสามล้านหรอกมั้ง ถ้าเขาคิดว่าการถูกหักค่าธรรมเนียม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องเสียเปรียบ ป่านนี้ร้านเขาก็คงนั่งเงียบตก นั่งตบยุงอยู่ละ แล้วคำสอนของเศรษฐีคำหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวผม เขาสอนว่า ถ้ามีสองทางเลือก คนส่วนใหญ่จะเลือกทางใดทางหนึ่ง แต่คนสำเร็จจะเอาทุกทาง ถ้ากลัวแต่เสียค่าธรรมเนียม กลัวแต่จะโดนเอาเปรียบ งั้นมึงก็นั่งดูคนอื่นเขาขายของต่อไป ส่งเองก็ไม่ได้ ยังเสือกจะคิดว่าเขาเอาเปรียบอีก ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไป คนที่ไม่เปลี่ยนก็จะถูกทิ้งไว้อยู่ข้างหลัง เหมือนร้านที่มีคนละครึ่งกับร้านที่ไม่มีคนละครึ่งนั่นแหละ ผมก็เจอคนสำเร็จมาเยอะ คุยกับคนล้มเหลวในชีวิตมาก็มาก ผมได้เรียนรู้ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว จะรวยหรือจะจน อยู่ที่ความคิดจริงๆ เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ยุ่งกับใครเลย ไม่แนะนำใคร ไม่เสือกเรื่องใคร เพราะผมคิดว่าคนบางคนก็เกิดมาก็ได้แค่นั้นแหละ ปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้นต่อไปน่ะ ดีแล้ว คุณก็ลองเลือกดูแล้วกันว่า คุณจะเป็นนักธุรกิจ หรือจะเป็นนักธุรกาก ขอบคุณบทความดีๆของคุณศิริทัศน์สมเสงี่ยมด้วยนะครับ ที่ว่ามีบทความดีๆที่ทำให้ผมได้มาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ